ว่าครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
บ อืมวันนี้มาเอาจังๆเลยที่ไปนี่ได้ไปได้ตัวเนี้ยตัวดึกคักๆไป
ก็ได้ได้แน่สิเปลี่ยนแน่ล่ะ
ทั้งใดทั้งเปลี่ยน
ซึ่งเจอเลขดังบ่เอา
โอ้เจอเลขดังเบาสิเปลี่ยนสิเปลี่ยนเลข
โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนเลข
สิเปลี่ยนตัวระดับพอเซียนเงียบเนาะเดี๋ยวสิหาว่าพอเซียนเงียบบ่เรียกคนอื่นมาปล่อย
ขนาดขนาดว่าเขาปล่อยมาที่หลัง
เปลี่ยน
เนี่ย
อืม
เออพอดังมาปุ๊บพอจะเนียบ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
ให้เกียรติ
ให้เกียรติเขาอ่าถึง
ให้เกียรติเปลี่ยน
เปลี่ยนไปสิเปลี่ยน
ถึงเขาจะมาที่หลังก็ให้เกียรติเขาอ่า
อืมเอาเอาลองเบิ่งกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนแต่เลขบนเด้อ
เนาะ โลเปลี่ยนแต่เลขบน
อันนี้มันส้นบนนี่
อันอันเก่าเป็นยังไงก็อันเก่าเอาสู่ฟังในที่นี่
อันเก่ามันได้จังซี่นี่
เอาอันเก่าเออค่อยเฮ็ดใส่หนาไหมอันเก่าเอาอันเก่าได้หนึ่งหก
นี่
อืม
ล่างอย่างเดียวนี่
ล่างอย่างเดียวได้หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเท่านั้น
นี่ตัวนี้
อันเก่าล่างสี่สิเปลี่ยนชุดบนบ่บนได้ได้อีหยังที่แรกน่ะพอ
เรียกว่า เรียกว่ามันก็มีอย่างสี่นี่สองหก
สองหก
นี่
สองเจ็ดอันนี้ในชุดล่างเนาะชุดเต็มเนาะ
ชุดชุดล่างชุดติด
อืมมีสี่อยู่สี่หางชุดเต็มครับผู้ชมครับ
แต่ว่ามันติดมันติดส้นดับนี่จะกาทิมนี่
โอ้สองสองตัวคือสองหกกับสองเจ็ดชนดับ
นี่ มันส้นดับ
ก็เคยเอาง่ายๆว่าเหลือที่หกกับสิบเจ็ดในส่วนเลขล่าง
เพราะนั้น
เลขบนบานนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขบนเนี่ย เลขเก่าคือเลขอย่างเลขเก่าที่ให้มามาที่แรกนะ
บนเนาะมีสี่
ว่า ครับผมที่
บนเนาะ
ครับผม
มันมีห้าแปด
ห้าแปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
นี่คือเลขเก่า
นี่เลขเก้า
นี่คือปล่อยต่องวดเนาะ
ไว้ตรงหมด
อืมบัดนี้สิเปลี่ยนแปลงจังไดบัดนี้
เยันตัวนี้มันดังโพดสองตัวนี่
โอ้สี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นี่ดังโพด
นี่มันเจออาจารย์ดัง
สิตัดบ่เฮ้ยจังไดเฮ้ยสิเพิ่มเฮ้ยจังได
จิ จิตัดออกเจียวตัวไม้แท่น
โอ้สิตัดออกเสียวตัวไม่แท่น
สิขึ้นเป็นซีสองซีสามบ่วะนี่
เอา ตัดออกว่าหาแปดหาหนึ่งนี่ตัดออกว่าหาแปดหาเจ็ดนี่
บ่บ่ตัดดินี่
หาแปดหาเจ็ดบ่น่ะ
หาเกียรตินี่โอ้ยวัวหาหนึ่งดินี่
โอ้หาหนึ่งเอาหาหนึ่งหาหนึ่งอ่ะ
มันคือเลขเกียรติตัวนี้
อืม
มันกินหาเกียรติเกียรติดับบุญนี่แหละ
อ่า หาแปดกับหาหนึ่งเอาไว้อ่าซึ่งที่เพิ่มมาไม่อีกสองหาง
นี่ตัวนี้ด้วย อีกเพิ่มมันที่บนที่ว่านี่
อ่าบนบนเอาชุดบนบัน
บนตัวเก้าล่ะ
อืม
ห้าแปด
FC บอกทำไมพ่อเซียนเงียบสูดไอ้หนังสือบ่อยจังค่าวะสัน
อยากเบิ่งว่า
สูตรเจตนาเล่าแล้วสูตรรถว่าว่าจะเห็นตัวเลข
เพิ่มไม่ได้เลขเลขบ่ออกเลขบ่ค่อยออก
เอา เอา
อืม
สี่แปดเนาะบัดนี้เนาะ
สี่แปดสี่หกโลดมัน
สี่แปดกับสี่หกคือ
เปลี่ยน
ตัดสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งออก
ตัดดอก
เอาแค่แปดเอาหกมาเพิ่ม
เอาเอามาเพิ่ม
อืม แต่ว่าก็ยังคงหลักสี่อยู่คือเรา
ลักซีอยู่
อ้าวบานนี่
มันนี้ล่างก็คือเข้าละล่าง
เอาล่างล่างเอาเขียนเขียนไอ้งามๆพอเขียนชุดเต็มรถเท่า
นี่
ครับ
สิบหกเจ็ดสองหกสองเจ็ดนี่
อืมนั่น
เดี๋ยวว่ามันมันชนดับอาเฮ็ดไว้ซื้อดอกทำมันออกมากก็ได้เนาะ
เออ อืมเอาเอาเอา
ถ้ามี FC มักเนาะ
อาจารย์มี
หาผู้มัก
อ่า
FC มัก มันสิไปริบร่อนจิตที่ทางจิตใจให้เจ้าโพด
อืม
เออ
อันสองหัวกับสองเจ็ดนี่ให้ให้คงไว้ซะ
มันมีอยู่ที่นี่ มันพูดเจดังอยู่ที่นี่
อ่า
แต่ว่าเขาเจ้าเป็นบนนี่
สำหรับผู้ที่มักอาจสิเสียความรู้สึกหน่อยนึง
อืม
อืม
เขาเจ้าเป็นบนแต่ว่ามันบนมันดับเกียรตินี่
ครับผมอ่ะเออเว้าแล้วเลขดับเขายังบ่ท่านเขียนเนาะพอเนาะบนดับยังก่อน
บนดับตัวนี้แล้ว
บนดับเจ็ด
ดับเกียรตินี่
โอ้บนดับเจ็ดเด้อครับ FC ครับ รับกินว่าซั่นพอเสียนเงียบว่า
ล่าง
รับกินแค่เลขติดเจ็ดระหว่างซั่น
เฉพาะบนดิ
เฉพาะบนนี้
ล่างรับศูนย์
ล่างดับศูนย์
นี่
ให้วางวันนี้ผู้ใดมักศูนย์ใจอ่อนไว้ทาแล้วอ่อนยวบรวดใจ
มันมีเลขวิ่งบ่พ่อ
โอ้ย วิ่งหานี่นี่
บนวิ่งห้า
อืมบนวิ่งห้าเนาะเน้นเน้นไปที่ห้านะครับ บน
วิ่งห้า
อืมล่างเน้นไปที่ยังบัตรนี่พ่อ
ล่างวิ่ง
โอ้น่ะเห็นบ่
นี่เหรอวิ่งหนึ่ง
ล่างให้วิ่งหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับ โอ้เขาเสร็จแล้วแก็บแล้วบัดนี้มักหนึ่งนี่มักน้ำแล้วบัดนี้หนึ่งกับสองนี่มักแล้วล่ะ
หนึ่ง
หนึ่งกับสองต้องเหลือตัววันต่อไปมาล่าง
ออกตัวนี้นะนี่นี่
เอาบัดนี้เบื้องตัวมันใจด้วยบัดนี้พ่อเบื้องตัวมันใจด้วยชุดบนมันใจตัวใดชุดล่างมันใจตัวใด
มากตัวนี้ดิ
โอ้บนมักหาแปดพ่อพี่น้อง
มักหาแปดครับ
ล่างมากตัวนี้
มักสิบเจ็ดนั่นครับ
ล่างมักหนึ่งเจ็ดครับ
นั่นครับ
อืมอ้าว
มักจังสี่
ดังแล้ว
คักอยู่คักอยู่
ดังอีกนี่นี่สิบเจ็ดกันพอเซียนเงียบปล่อยออกไปนี่ดังนี่นี่
ได้เลขดังอีกแล้วสองตัว
ครับ เอา FC กะขอโทษนะครับ เนื่องจากว่ากล้องหลายตัวก็เลยได้ถ่ายอ้อมกัน มันก็เลยภาพก็ได้เอียงข้อเบิ่งจักหน่อยก็บ่เป็นหยังหรอกครับพ่อพี่น้องครับ
เอาไทย
เออก็สิพ่อเบิ่งดูเรื่องอยู่นะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์
อัน หนังสือดินที่สมุดดินที่
โอ้โหเราหยอกสิดอกว่าอ่าบ่เป็นหยังว่าแต่เฮาได้แนวทางตัวเลข ไปให้ FC เฮาได้เบิ่งได้แย่งกัน
อันสองมันว่ากาคือออกตัวนี้ล้น
ครับ
หนึ่งเลย
เอาชอบไปจัดขัดกับพานต้นตัว แต่ว่าเพิ่นว่าเลขล่างนี่คันผู้มักหน่อยตัวก็บ่ต้องซื้อตัวตัดซื้อบ่แม่นซื้อตัวตัดดอก
ได้ ซื้อสองคู่นี่ก็
เป็นตัวบ่มักมันติดดับซะอ่าก็คือเน้นไปที่หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดหลายงวดที่ผ่านมาพอเสี้ยนเงียบก็เคยให้ตัวเลขนี่ให้สองหางแตก แตกเลย
แม่น
สองหางออกเลยอ่านะ
เทียนอยู่ว่าชุดนี้ให้ตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะ
โอ
เลขบ่มีหลาย
้ยตัวนั้นน่ะ
ออกซ้ำมัน
เลขบ่เทียนเงียบนะบ่มีหลายเลขน้อยตลอด
เว้าหลาย เว้าหลายเด้อ
ครับ ที่จริงอะคันชุดเตรียมมันก็หลายอยู่อีหลีนั่นแหละแต่ว่าเราคันชุดเตรียมนี่บ่ให้พลาดจักงวดทั้งเบิดมีจักโตก็พอ
หลายแล้ว พวกเกินแปดคู่
สิบ่ร้อยตัวแม่นบ่
ฮะ
แปดคู่
แปดคู่
ทั้งเบิดแปดคู่
อืม
ถึง
ไปกลับวะ
แปดคู่ถึงสิบเท่านี้
แปดถึงสิบคู่
แปดคู่ถึงสิบเป็นชุดเต็ม
ชุดเตรียม
คือ คือการซื้อชุดเต็มนี่คือถือโหลดวันต่อไป
ถือเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเบิ่งแล้วมีแต่ตัดนุ่นออกตัดที่เหมือนเนาะ
ถือทุกงวด ครับผมบัดนี้สาเหตุที่เลขเลขบ่เข้าเนี่ยเนาะสาเหตุที่มันบ่ถึงนี่คือเลขชุดเต็มถึกอยู่บัดนี้เฮามาตัดเพื่ออยากให้
เลขอยู่
FC บ่ได้ลงทุน
ตัด
หลายบ่กระจัดกระจายมันเถอะ
ตัดออกหลายเที่ยได้สิบเก้ามันก็ตัดออก
ครับ
อ่า
แล้วตะกี้
เฮา
เออ
งวด
มาตัดตัดมาตัดถึกตัวออกบัดนี้นี่ล่ะมัน
ไปมาออกเก้าสองเก้ายังไปเก้าหนึ่งบัดเนี่ยว่าไว้
อืม อันนั้นมันก็เลยเป็นซั่น แต่ว่าคันผู้ใดมักชุดเต็มจังเสียก็เดี๋ยว อ่างวดหน้าเดี๋ยวผมสิขอผู้เสียเนี่ยเป็นการพิเศษนะครับ เอาชุดเต็มไป เพื่อว่าผู้ว่ามักตัดนะ
แต่ว่า
อืม
ผู้ทุนหลาย
อืม
อันเฮ็ดแบบนั้นสิบ่มีบนล่าง
เฮ็ดแบบนั้นบ่มีบนล่าง
ให้ซื้อเอาให้ซื้อบวกรถ
ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย
มันเกินตัวมันหลายคู่เนาะ
เลขกลับว่านี่เลขหลายๆคู่ฮะนี่
บ่บ่อยกลับ
บ่ให้กลับเลย
บ่อยกลับ
โอ้ มันก็ซื้อง่ายอยู่บ่ถือว่าหลายดอกซ้ำนั่น
บ่อยกลับ
ครับ อืม
แล้วมีจังซี่แล้วเรียกก็ได้ เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนเลขดังสิเนาะ
ครับ
เลขส้นเขาเจ้าโพด
ครับ อัน40ครับ41นี่เบ้าเลย
บ่
อืมเอาก็ขออนุญาตสรุปเด้อบาดนี้ครับบ่อยพี่น้อง
ที่หนึ่งก็เป็นเลขดับอีกซ้ำเลยบอกที่ศูนย์หมุนก็ดับเด้อ
อืม
<laughs> บอกก็สิเว้า
โอ้คันคันคันที่เว้ากันตามรักเนี่ย 40กับ41นี่ดับ
เออ ดับดับสิ
อืมก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน
เอาเอ็น
มาเบิ่งมาเบิ่งล็อกยี่สิบเจ็ดคู่ดิ
เป็นไดเลขที่เพิ่นเคยโทรมาบอกทุกงวดทุกงวดงวดนี้เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกเฮือได้แล้วไปพอ
โอ้ยมาตั้นที่แรกคุณมันมาวิ่งหาคือกันบัดนี้
อืม
จากลาดเผา
โอ้
ตัวก็วิ่งหาคือกันบัดนี้
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลขไอ้วัดว่าที่เพิ่นได้มานี่ไหมที่เพิ่นโทรมาบอกว่าเลขใกล้ๆออมแอมเฮาหมู่นี่ไหม
มันทำนี่
ว่าท่านมีเห็นบ่ยังบ่ทันได้ว่าจังได
อืมสติทับซ้ำ
อืมแต่ว่ามื้อใดที่เข้าไปเบิ่งล่ะพ่อ
ครับ
มีมือเบิ่งก่อนแมันบ่
มันดวงบ่ไปทั้งวัด
โอ้ดวงว่าไปทั้งวัด
ดวงไปทางยิ่งป่านี่นะครับ
อืมยังยิ่งประดูเบิ่งซั่น
ไปยิ่งป่านี่พ่อเซียน
ยิ่งปากยิ่งนก
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผม
ขอบคุณคร
ผมั
บ
ดูตัวมันมันตัวตัว
อืมพอเชียนเงียบงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองหาหกหาครับพ่อพี่น้องครับสำหรับส่วนบนนะครับอ่าพอเชียนเงียบเพิ่นก็ให้วิ่งห้าวันต่อไปอ่าส่วนเลขดับดับเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อวิ่งห้าแต่ดับเจ็ดจับคู่ให้นะครับกับมีอยู่สี่คู่เอ่ออันเก้าสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นี่ตัดออกไป เพิ่นบอกว่าบ่ตามร้อยไผว่าซั่นเพิ่นก็เลยเปลี่ยนจุดเพราะว่ามันติดเลขดับมันต่อเพิ่นก็เลยตัดออกเพิ่นก็เลยมาให้คู่ใหม่ออกมา ในส่วนติดหานี่ก็มีอยู่ห้าแปดกับหาหนึ่งซึ่งเน้นไปที่หาหนึ่งนะครับ เป็นตัวเด่นเป็นตัวเน้นนะครับ ในส่วนติดซีนะครับก็มีอยู่สี่แปดกับสี่หกนะครับ ก็คือเลขเปลี่ยนมาใหม่นั่นแหละอืม หลังจากที่ให้สี่หนึ่งกับสี่ศูนย์แปดครับว่าไหมเออเราผิดเราผิดเออบานี้ในส่วนเลขล่างบานี้อ่าก็มีอยู่สี่หางเช่นกันครับพ่อพี่น้อง ซึ่งอ่าจะถือว่าเลขล่างนี่เป็นเลขที่ตัดให้เหลือสองตัวก็ถือว่าซื้อง่ายในส่วนเลขล่างก็คือมีหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดอืม และอีกคู่หนึ่งก็คือมีสองหกกับสองเจ็ดแต่ว่าติดดับมาสั่นเออพอเชียนเงียบว่าติดดับอ่าติดเลขดับ แต่ว่าในส่วนผู้ใดมักวิ่งมักแลนเอ่อเลขล่างก็ให้วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าติดศูนย์อย่าซื้อเพิ่นว่า ติดศูนย์นี่ดับคือกันเช่นกันอ่ะกับพี่พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ เลขดับหรือเลขบ่ดับหรือจังไดก็แล้วแต่ดุลพินิจของไผมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใส่วิจารณญาณในการรับชม แต่ว่าเลขพอเชียนเงียบงวดที่แล้วผิดนะครับ แต่ว่าที่ผิดนี่คือเฮาเริ่มต้นนับหนึ่งเลยดิ
ครับ
เออนับหนึ่งไม่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ค่อยผิด
แมน
เออถ้าผิดนี่ทาหลายงวดแต่ที่ตัวที่ผิด
แมน
เออคันผิดแล้วค่อยมาถือเออคันผิดแล้วมันมีโอกาสสิมาจังซี่นะ
ขั้น เข่าเลย แมน
คนเบิ่งเป็นแสนสองแสนผิดเลยเนี่ย
เออ
อังนี่ดิ เนาะ
เออ